ทุกคนทุกคนทุกคน ร้านเปิดใหม่ครับ ร้านอาหารเช้านะครับ ชื่อว่าร้านเราครับ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงบ่ายสองทุกคนหยุดทุกวันพุธนะครับ วันนี้นะครับเจมาถึงร้านแล้วทุกคนต้องบอกว่าร้านเขานะน่ารักมาก เก๋มากไปดูด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไงไปครับ
วันนี้จอเจมขอแจกพิกัดบอกว่าที่นี่คือฮิวใจสุดๆ
ต้อง เป็น
พื้นที่อบอุ่นของคุณและครอบครัวบรรยากาศที่ร้านเป็นตึกเก่าที่อยู่กลางเมืองจังหวัดพิจิตรแต่งดีไซน์ออกมาให้ดูอบอุ่นสดใสเชื่อว่าใครที่มาร้านนี้ต้องคิดถึงบ้านแน่เช้ามาจิบกาแฟอาแปะจูงมืออาม่าจิบน้ำชา
บัตร ตับ จอเจม ตื่น มาจิบ ทานไข่ลวก
หรือจะพาคุณพ่อคุณแม่มาทานอาหารเช้าพาแฟนมาทานข้าวต้มเป็นพนักงานมาทานอาหารก่อนไปทำงาน
หรือจะ หรือจะ บอกได้คำเดียวว่าฟินไม่ไหวครับ และนี่คือเมนูของเขาคือเยอะมาก
เป็นเมนูอาหารเช้าที่น่ากินมาก
มากันที่ชุดแนะนำครับอรุณสวัสดิ์
ชุดนี้ราคา แปดสิบเก้าบาทมานะครับ
เสิร์ฟ
มีไข่ลวก ชาเย็น กาแฟเสิร์ฟร้อนๆทุกคนพร้อมกับปาท่องโก๋หรือว่าหมั่นโถเลือกได้นะครับคนได้ทั้งหมด
ทุก
สี่ อย่างในราคา แปดสิบเก้า บาท เจมลองชิมแล้วคือมันดีมากบรรยากาศร้านที่เขาทำมาลงตัวไปหมด
ด้วยบรรยากาศ อะไรดี
ทุกคนปกติจอเจมไม่ค่อยกินไข่ลวกนะครับครั้งมากที่เจมจะกินนะครับเพราะมันแต่มาลองกินที่ร้านเราอร่อยเฉยงงแนะนำอยากให้ลองครับ
น้อยครับ ข่าว เซตนี้
ไปกันต่อที่ชุดหมั่นโถสังขยาครับราคา ห้าสิบบาทแป้งหมั่นโถดี
ตัว
ตัวสังขยาชาไทยหวานน้อยเข้มข้นไปลองชิมไปกันต่อที่ชุดนี้ครับอรุณเบิกฟ้า
หวาน อร่อย ครับ
หนึ่งร้อยสิบเก้า บาทได้ สาม อย่างเซตนะครับก็จะมีในส่วนของไข่ดาวแฮมฮอทดอกขนมจริง
ใน
ๆแล้วชุดนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบเก้า
ปัง
บาทเจมว่าอิ่มน้ำส้มคั้นก็คืออร่อยมากคือเป็นน้ำส้มสดทานปาท่องโก๋จิ้มนมแบบนี้
แล้วนะ มาก และ โคตรดี
ใครชอบทานแบบนี้มั่งครับจิ้มนมข้นคืออร่อยสุดเซตนี้ก็ไม่ควรพลาดเช่นเดียวกันตอนเช้าจะขาดไม่ได้ก็คือไข่กระทะที่นี่เขาให้ไข่ดาวสองฟองของเขาไม่ว่าจะเป็นกุนเชียงหมูสับหรือจะเป็นหมูยอบอกเลยว่าไข่กระทะก็ไม่แพงครับราคา
สุด และกัน ทะ ท็อปปิ้ง หรือ แน่น
ห้าสิบบาทใครชอบไข่กระทะแบบจอเจมบ้างยังไม่พอแต่เพียงเท่านั้นขออนุญาตทานนมเย็นครับราคาเพียง
ไหน ยังครับ แก้วนี้
สามสิบ บาท
จึงเวอร์
ยังยังไม่พอครับนี่เลยก๋วยจับยวนได้คำเดียวว่า
ออกวัน
Amazing Amazing ถ้าใครที่ดูคลิปนี้แล้วไปนะให้ลองชิมจับยวนราคา
ใจ อยาก ชิม
ห้าสิบบาทก๋วยจับยวนจะมีหมูบะช่อสามชิ้นครับหมูยอจากอุบลบอกว่าก๋วยจับยวนถ้ามีกระดูกเล้งนะอร่อยมากจับยวนนะครับเขาเอามาจากอุบลเด้อต้องไปหากินถึงอุบลเราเขาเอามาพิจิตรทางร้านเขาบอกให้เจมปรุงผัดของทางร้านเขาอร่อยมากเจมเลยขอลองหน่อยครับเขาผัดคือหอมจริงทุกคนทานแล้วคือมันดีจะมีรสชาติเผ็ดขึ้นขอย้อนวัยนิดนึงนะทุกคนกินโอเลี้ยงนี้
ในชาม เขา เส้นก๋วย ไม่ ร้าน แล้วครับ พริก จอ พริก พอทาน ก็จะ ครับ แก้ว
สามสิบบาทคือ
โอเลี้ยง
number one ไม่พอแต่เพียงเท่านั้นร้านบริการน้ำชาร้อนใครที่ยังไม่เคยไปไปลองนะครับกัดอยู่ใต้คอมเมนต์ผิดหวังแน่นอนครับ
ยัง ทาง ฟรี พิกัด ไม่